สบายดีพี่น้องมื้อนี้พบพอกับป๋าเซสาวมหาไซอีกแล้วเนาะป๋าเซสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติตามทงให้ทงหน้าเนาะไปเบิ่งประชาชนเกี่ยวข้าวสันเฮาไปเบิ่งไปติดตามพร้อมกันเลยเนาะอันนี้ก็คือเส้นทางที่ป๋าเซกําลังสิไปเกี่ยวข้าวเนาะเอารถขับไปจอดไว้ยูบานแล้วก็ย่างออกไปป๋าเซก็หาก็ฮอดบ้านเนาะมาจอดรถยูุบานมาจอดรถยู่เฮือนไม่เท่าแล้วก็ย่างออกไปหน้า จรด,ดอันนี้แม่นบ้านป่าเซเองเด้อทุกคนบ้านโพนทอยเมืองยมราชแข่งขมวนเนาะอันนี้ก็คือบรรยากาศบ้านไปหน้านะพี่น้องกำลังหย่างไปหน้าต็ได้ข้ามห่วยข้ามหนองไปอีบึงขัวอันนี้แม่นปลูกผักกินเองเลยพี่น้องปลูกผักเค็มห่วยเกี่ยวข้าวหน้าเนาะน้ำห่วย ไปหน้าก็มีแต่ห่วยน้ําพี่น้องใสเย็นโอ้เย็นค่ะข,ขนาดเลยอาด้วยเนาะลอยเลยแม่ลอยเลยน้ําหลายขนาดพี่น้องน้ําใสใสป่าหลายใสเบ็ดใสมองโอ้โตโตโต,ต,ตให้ได้ไปได้บนันีิเปียกเลยบน่นี่ตอนนี้ก็ฮอดหน้าละเด้อพี่น้องปลาเซ่หอดหน้าละเด้อ โอ้ข้าวไม่เท่าปะเซงามขนาดเลยพี่น้องซุกเต็มท่งหน้าเลยเกี่ยวไวบ่บัดนี้งามขนาดเลยเข้าวเบิ่งงวงข้าวข้าวอย่างวะข้าวเด้งมันจะซุกไวเนาะข้า,ขาวขาว,วมันสิน่านซุกข,ข้าวเอิญมีไข้าวไม่ข้าวอกข้าวงันบบนี้แหละข้าวเอิญน,นะ กำลังซีปีกี้เหฟ้ามันก็เป็นห้วยน้ำเนาะต่อสวยเกี่ยวข้าวหอนฮ้อนแล้วก็มาอาบน้ำมาโดดน้ำโอ้ยินจอ้อยเลยแหละซุกแหงขนาดเลยพี่น้องง่วงกับสีพ่อยละโบท่านในเกี่ยวเนาะแบบเกี่ยวโบท่านฮะนะโควิดมาเกี่ยวบได้เพื่อสิมาได้มันจะก่อยเวลาเข่ากัน มาเด้อพ да right? ี่น้องมาเกี่ยวข้าวยปลาเซเด้อปลาเซฮอดหน้าแล้วกําลังไปเกี่ยวข้าวเนาะเพื่อมาฮอดนาก็จน9:00นสิ้10:00นแล้วฮอนขนาดเลยเดเกี่ยวข้าวนากวางใครใจดีมาเกี่ยวสยปลาเซเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กาเวลาสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะพี่น้องปลาเซขึ้นมาแต่ให้หน้ากะมาตักเอาน้ำไปกินเลยพี่น้องอ๋อปลาโตมาตักเอาน้ำไปกินสาวกำลังควัดทรายเอาน้ำน้ำอันไต้ทรายไปกินรายบอกสเม่เอาน้ำยู่่เลอพี่น้องไปกินนะ กินน้ำแบบนี้ทุกปีทุกปีเลยพี่น้องเพราะาเอาน้ำเข้ามาบรายมันไก่หน้าไก่บ้านเบกมากกันักก็เลยมาคุดเอาน้ำแบบนี้เนาะไปกิน,นเล,เนนลเ็กน้อยเขาก็ลังสีอัดน้ำเนาะพี่น้องอัดน,น้ำเอาป่าอ,อาย อัดปลาเอาซังอัดใส่ข้ออย่างคมาบ้งนอะข้ออย่งเอาเอาให้บ้งนี่ใส่สวยไอ้ยักไอ่ไข่ไข่ออกเนอะไข่ไข่เออเออเอเตมือนี่ปลาหย่งโอ้โหเอามาเตสย ดเฮือนละมาเออันนี้ก็คือเที่ยงหน้าป่าเซเองเด้อพี่น้องอาหารเที่ยงมื้อนี้ก็คือแกงหน่อไม้หน้าไม้หยังน้าไม้หยังนี่แกงไผ่แกงหน่อไม้แซ่บไผ่เด้อพี่น้องเด้อโอ้แซ่บขนาดหลายคนอีกแซ่บบ่แซ่บบ่ก้าพอแล้วตะก้าเฮ้ยเป็นบ้ายิงเขียวซะก้อนเลยเนาะแซ่บบ่ อันนี้มันไหมที่เอามาเหดกล่องเข้าเรือพี่น้องซับพักก่สนแช่แล้วเออน,นี่แหละซับพักเอามาเหดอันนี้เนาะกำลังเสร็จก่องเข้าเอาไว้เข้าเท็ดุงสูงยันฝนตกน้ำท่วมน้าและน้ำเท่วม้และมันสิท่วมเข้ายันแท่ขขนี่คืออะไรปอปอปอหย,ย่าอะไรอยู่ดะทำนะ ห้างนี้มันได้พี่น้องหร่อเป็นทางเพิ่อเออแค่ปุ๊บเอเอาด้นเนาะเอามาจืดเอาเนาะจืดกลางเนี่ยจืดในกลางหน้าเลยเออยู่แค่หน้าไม่ยุกลางหน้ากลางหน้าอยู่ข้างหน้านอยู่แค่ข้างานนาอะไร <c oughs> บอ,อ,อกระยันยับเขาอีล้วว่าตุกะ <c oughs> อะ <c oughs> เอาดุดเขาเลย ้เมาตบรรยากาศยามแรงพี่น้องปลาเซหาก็ขึ้นมาแต่หน้ากำลังเสื่อม่หามูปลายแล้วเนาะอันนี้ก็คือบรรยากาศยามแรงอันนี้คือบรรยากาศยามแรงเด้อพี่น้องปลาเซกำลังเสดเดินทางเมื่อเนาะ อนนี้ก็คือเลื้งล่าของน้องป่าเซในมือน,นี้เนาะฝากไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ share, กดติดตามในเดอ้อคลิปหน้าป่าเซสิพาทุกคนไปใสยอย่าลืมติดตามน้องไว้เดอ้อสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท,าท่านกเ้ิมไปก่อนพบ,พบกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย